สำบายดีพี่น้อง สำบายดี FC ทุกคน พ้อกันกับครอบครัวพ่อดีแทค ยามแลงพี่น้อง แม่เพิ่นกะมีแม่ครัวแล้วเด้พี่น้อง เฮากะได้ไปเลี้ยงงัวเฮ็ดเวียก เพิ่นกะเฮ็ดกินไว้ถ่าเนาะ มีหยังมื้อนี้
ผัดหมูใส่หอมหัวใหญ่
ผัดหมูใส่หอม
ขึ้นไปซื้อแต่บ่มี ยายเขียวยังหัวหนึ่ง เพิ่นก็เลยเอาให้
กับข้าวสวยบ่
เงินพี่น้องจ้า หอมหัวใหญ่
แต่คือบ่ตักซะ ก็คือใส่นั่นน่ะ
มาละตัก
ลืมเลยนะ
ว่าสิขึ้นไปขอซื้อนำเพิ่นว่า เพิ่นบ่เอาดอกอีนาง
หอมแฮงบ่ ฮะ หอมแฮงบ่
หอมหัวใหญ่
แล้วจะหอมแฮงบ่ กับข้าวสวยลูกสาวมักพี่น้อง คือตักหลายแท้ โอ้ ย่านบ่อิ่ม
ย่านบ่อิ่ม ติดใจข้าวเจ้า
เฮาเข้าเมือบ้านพี่น้อง ไปซื้ออันของแล้วไปส่องเบิ่งเฮือนกับเหล้า
ไปซื้อก้นดอกไผ่
มาว่า
ร้านอยู่แถวนี้บ่มี
แม่ใหญ่มี เพราะว่ากูเก็บหมากพริกให้อีต้วน สั่งกู เพราะว่าไปเมือเลยว่าซั่น บักพริกกูก็อยู่ในเฮือนนี่เน่าแล้วลาว
มาเพราะว่าบ่ได้ใส่ไปเอา
เฮาว่าเอาไว้เฮาซะ เออ ไปเอาโลดนำอีว่าลาว ขี่ปื้ดออกมา ผมได้จะว่า
ลาวอยู่ในไสซะ
อยู่เฮือนก็มีอีบูม เอาไปซื้อหยัง ปืดมาเลย เฮาบ่ได้กินตำหมากพริกดิบแต่เฮิงแล้วเด้ สิเอามาตำบ่
ลอยเอ้ย รอลูกสาวก่อนท่านผู้ชม
ลูกสาวกำลังอาบน้ำ
ดูใกล้ๆ สิ น่ากินไหม
มุดเจาะเด้อพี่น้อง
เปิดแฟลชดูค่ะ
ฝีมือเจ๊สาย กับหอมหัวใหญ่
ผัดหมู หมูก็ได้
หมูเฮาซอยไว้ฮะ
ตอนน้อยๆ เหลือตอนน้อยๆ
นั่นแล้ว ข้อยซอยคัก
ฮ้อน
ของข้อยว่าสิบ่ให้ผัดมีน้ำ
ฮ้อน ทำไมมันแตกแล้วเว้ย ป้า พี่น้องเบิ่งดู ไฟดาดมื้อเช้าเห็นอยู่ ในกล่องเห็นอยู่
เห็น
โพงบักใหญ่เลย
ไฟดาด
อัน
บ่แม่นไฟดาด หม้อ
มันเอาไปค้างสะไพมันฮ้อนแล้วไปซูนโลด ดิ้นตายไป เจ็บอะลี ป้านวม
มันแสบก็ว่า
มันนวม ติดกัน
มาพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง กินข้าว ข้าวกับหยัง
ผัด
กินข้าวกับผัดหมูนำกันเด้อป้าลุง
ข้าวแลง
กินข้าวแลงตอน
ตอนแลงอะไร ขออภัยเด้อพี่น้อง
บ่วงเฮาคือขดๆ งอๆ
โอ้ยส่วนกลางเลย
เอาบ่ นี่นะ
จองนั่นนะ เค็มบ่จัก
โอ้ย
เออ เฮาผัดเอามาขวด
มาเด้อพี่น้อง ใส่ ข่อยสิหัดเกลือแนวก่อนเด้
แนวกิน
มันคืออิ่มเบิดแล้ว มันกินไก่บ่
แนวกินอยู่บ่ มีแต่เกลือเขา เอาไป
แต่เก่ามันคือวุ้น
มันบ่ได้กิน มันจะกิน
กินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมถ้วยพี่น้อง ยังบ่ครบ ยังลูกชาย ลูกชายน่ะไปตามความฝัน ลูกผู้ชายแล้ว แซ่บ แซ่บ ซี้นหมูน้อยเดียวนะ
ยังบ่ได้ทักหา แล่นอยู่ไสหา เป็นอะไร หาว่าได้อยากลงมา
ยามมันครับ
แม่บักแท็กไปอยู่ได้จักเดือน
แม่นน่ะ
ต้นเดือนแล้วเนาะ ตัวหนึ่ง
สุดนี่นะฮะ สุดนั่นน่ะ 2 อาทิตย์ปลาย มันสิเข้า 2 เดือนละ ประมาณเดือนสิเข้าสองแล้วล่ะ แซ่บเลย
ฝนสิตกแฮงเขา เอา ได้ไปยังผม จึ้งไว้เหรอ
มันกินฝีมือเมีย มันจะได้มื้อขึ้นอยากแล้วเนาะ
เมื่อคนมาสิผัดกินอยู่มัน
ผัดแต่ยัง
เอ้า ข้อยบ่เห็นอันนั้นแล้ว ข้อยยังบ่ผัด ข้อยว่าสิตำแต่กระเทียมใส่
บ้า ใส่สิเป็นตะกิน
ก็ใส่แม็กกี้
ขอพักเยอะกับน้ำมันหอย ไปสิพาใส่แม็กกี้
เอามันบ่มีเนาะ
พอเขาเราอยู่ผู้เดียวเราสิเฮ็ดกะทิกิน พ่อตะกี้เจ้าเฮ็ดอันมากิน ชงโอวัลตินแล้วก็ใส่ไข่ นั่นเจ้าก็เลือก
เอาออกมาเฮ็ดหยัง ของอีลอยบ่
ไปขอนี่สิเอา เจ้าสิกินซะบ่
อันนี้ได้ สิออกมาเฮ็ดหยัง มันจะมันเผ็ดหรือเปล่า
เผ็ดอยู่ค่ะ
เมียไป 10 มื้อ 11 มื้อกลับมาจ่อยจนดำจนจ่อย ขาดสารอาหาร
มันสิอยู่ซื่อๆ มันสิมานั่งอยู่ได้ มาเฮ็ดกินแล้วก็ย่างลงไปผูกงัว มาค้างหัวเข่าครับ ไล่งัว งัวบ่ทันเลี้ยงเนาะ เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ในเถียง คันคนบ่เก่งบ่นั่นอยู่บ่ได้ดอก บ่อดแน่ดอก
ตอนผักก็กินอร่อย
บ่กิน
โอ้ย ให้มันซ่า ถึงบ่ได้สิหากินนะ ใหญ่แล้วก็ได้ ตักให้พ่อมึง ให้มันเสร็จแล้วก็ น่ะ แล้วบางใหญ่แล้วยังสิมาเลือกกินอยู่
บาดนี้กลางเว็นก็
ฝนสิตกอีกบ่เนาะ
เหมือนสิได้นอนเนาะ นั่งก็ซึมซึมอยู่ นอนปาก็บ่ได้แล้ว มันงัวสิกินกะ แต่ว่าเขาอยู่ผู้เดียวเขาจะอยู่ได้ จะขาดเนาะ เว้านำแมวนำหมาไป นำงัวเนาะ ยังวะ ไฟคือแมบ
ไฟแมบเป็นกิน
เอาอีกบ่ แซ่บอยู่ หรือเผ็ด
บางคนก็หากระตกกะพี่น้อง บางคนก็ดำแล้วแล้วเนาะ เอาแบบหัวปีกับหลาเนี่ยพี่น้อง บางคนก็ดำหลาเนาะ บางคนก็ดำหัวปี แต่สุดท้ายก็ได้เกี่ยวไล่เลี่ยกันพี่น้อง
แม่เฒ่าแอห้องกะว่าน ว่าน เฒ่าแม่ห้องกะว่านพี่น้อง
เอาบ่วงให้แม่นะลูก อะ บ่วงตักข้าว เบิ่นซองว่างมาอย่างหลายบ่วงกัน เพราะว่าหม้อหุงข้าวตาย เสร็จก็สิได้นึ่งข้าว สิได้นึ่งข้าวเจ้า เสียบกับบ่หุง
ตัวเก่าเด้ ตัวใหญ่เนาะ
หม้อมันตาย หม้ออยู่บ้าน
นั่นมันนั่น อยู่ไส หม้อมันนั่น
งมอยู่
อันนี้มันนี่ได้
อยู่บ้าน
เออ ผมเห็นฮู้จักแล้ว เนี่ยมันเป็นเนาะ
สายสาวมันขึ้นเนาะ สายสาวมัน สายสาว
น้ำ
เออ
เอ็ดแหละ
แมบ แมบนี่ <coughs> เป็นตัว ลาแล้วพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย